สวัสดีค่ะพี่น้องในพระคิตขอบคุณพระเจ้าในทุกวันและทุกกรณีขอบคุณในความรักของพระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์เรามาฟังพระวจ,จนะของพระเจ้าในพระธรรมวิวรณ์บทที่สกันนะคะถ้อยคำถึงคริสตจเมืองซาดิสจงเขียนถึงทูตสวรรค์ของคริสตจกรที่เมืองซาดิสว่า พระองค์ผู้ทรงมีพระวิญญาณทั้งเจ็ดของข้าพเจ้าและทรงมีดาวเจ็ดดวงนั้นตรัสด,ดังนี้ว่าเรารู้จักความประพฤติของเจ้าคือเจ้าได้ชื่อว่ามีชีวิตอยู่แต่ว่าเจ้าตายแล้วเจ้าจงตื่นขึ้นและจงเสริมกำลังให้กับส่วนที่เหลืออยู่ซึ่งจวนจะตายแล้วนั้นเพราะว่าเราไม่พบ ความประพฤติที่ครบบริวูรณ์ของเจ้าเฉพาะพระพักของพระเจ้าเหตุฉะนั้นเจ้าจงระลึกว่าเจ้าได้รับและได้ยินอะไรจงถือรักษาและจงกลับใจใหม่เพราะถ้าเจ้าไม่ตื่นขึ้นเราจะมาเหมือนอย่างขโมยและเจ้าจะไม่รู้ว่าเราจะมาหาเจ้าชั่วโมงไหน แต่เจ้าก็ยังมีสองสามคนในเมืองซาดิสที่ไม่ได้ทำให้สภ้อผของตนเป็นมลทินและพวกเขาจะดำเนินไปกับเราในชุดสีขาวเพราะว่าเขาเป็นคนที่คู่ควรเช่นเดียวกันคนที่ชนะก็จะสวมเสื้อสีขาวและเราจะไม่ลบชื่อของเขาออกจากหนังสือแห่งชีวิตเราจะรับรองชื่อของเขาเฉพาะพระพักพระบิดาของเรา และต่อหน้าบรรดาทูตสวรรค์ของพระองค์ใครมีหูก็ให้ฟังข้อความที่พระวิญญาณตรัสกับพระคริสตจักรตัดรัสกับคริสตจักรทั้งหลายถ้อยคำถึงคริสตจักรเมืองฟิลาเดเฟียจงเขียนถึงทูตสวรรค์ของคริสตจักรที่เมืองฟิลาเดเฟียว่าพระองค์ผู้บริสุทธิ์ผู้ทรงสัตย์จริง ผู้ทรงมีลูกกุญแจของดาวิดผู้ทรงเปิดแล้วจะไม่มีใครปิดได้ผู้ทรงปิดแล้วจะไม่มีใครเปิดได้นั้นตรัสด,ดังนี้ว่าเรารู้จักความประพฤติของเจ้านี่แน่เราจัดวางประตูที่เปิดไว้ตรงหน้าพวกเจ้าประตูนี้ไม่มีใครสามารถปิดได้เรารู้ว่าเจ้ามีกำลังเพียงเล็กน้อย แต่กระนั้นเจ้าก็ถือรักษาคำของเราและไม่ได้ปฏิเสธนามของเรานี่แน่เราจะเป็นเหตุให้พวกธรรมศาลาของซาตานที่กล่าวอ้างว่าพวกเขาเป็นยิวและไม่ได้เป็นแต่กับโกหกนั้นเราจะทำให้พวกเขามากราบลงแทบเท้าของเจ้าและให้เขารู้ว่าเรารักเจ้า เพราะว่าเจ้าถือรักษาคำของเราคือมีความทรหดอดทนเราจะเฝ้ารักษาเจ้าให้พ้นจากช่วงเวลาแห่งการทดลองซึ่งจะมาถึงคนทั่วทั้งโลกเพื่อจะทดลองคนทั้งหลายที่อยู่ในโลกเราจะมาโดยเร็วจงยึดมั่นในสิ่งที่เจ้ามีเพื่อจะไม่ให้ใครชิงเอามองกุฎของเจ้าไปได้คนที่ชนะ เราจะตั้งให้เขาเป็นสาหลักอยู่ในพระวิหารของพระเจ้าของเราและเขาจะไม่ออกไปจากพระวิหารอีกเลยและบนตัวเขาเราจะจารึกพระนามพระเจ้าของเราและชื่อเมืองของพระเจ้าของเราคือนครเยรูซาเล็มใหม่ที่ลงมาจากสวรรค์จากพระเจ้าของเราและเราจะจารึกนามใหม่ของเราด้วย ใครมีหูก็ให้ฟังข้อความที่พระวิญญาณตรัสกับคริสตจักรทั้งหลายทอยคำถึงคริสตจักรเมืองลาวดีเซียจงเขียนถึงทูตสวรรค์ของคริสตจักรที่เมืองลาวดีเซียว่าพระองค์ผู้เป็นพระอาเมนทรงเป็นพยานที่ซื่อสัตย์และสัต์จริงและทรงเป็นต้นกำเนิดของสิ่งสารพัดท,ที่พระเจ้าทรงสร้างนั้น ตรัสดังนี้ว่าเรารู้จักความประพฤติของเจ้าคือว่าเจ้าไม่เย็นและไม่ร้อนเราอยากให้เจ้าเย็นหรือร้อนเพราะว่าเจ้าเป็นแต่อุ่นๆไม่ร้อนและไม่เย็นเราจะคายเจ้าออกจากปากของเราเพราะเจ้าพูดว่าข้าเป็นเศรษฐีและข้าล่ำรวยแล้วเจ้าไม่ต้องการสิ่งใดเลย เจ้าไม่รู้ว่าเจ้าเป็นคนน่าสมเพชน่าสังเวชเจ้ายากจนตาบอดและเปื่อยกายเราแนะนำเจ้าให้ซื้อทองคําที่หลอมด้วยไฟจากเราเพื่อเจ้าจะได้มั่งมีและให้ซื้อเสื้อผ้าสีขาวเพื่อจะได้สวมให้พ้นจากความอับอายที่ต้องเปลือยกายและซื้อยาหยอดตาของเจ้าเพื่อเจ้าจะได้เห็นเรารักใคร เราก็ตักเตือนและตีสอนเขาเพราะฉะนั้นจงมีความกระตือรือร้นและกลับใจใหม่นี่แน่เรายืนคออยู่ที่ประตูถ้าใครได้ยินเสียงของเราและเปิดประตูเราจะเข้าไปหาเขาและจะรับประทานอาหารร่วมกับเขาและเขาจะรับประทานอาหารร่วมกับเรา คนที่ชนะเราจะให้เขานั่งกับเราบนพระที่นั่งของเราเหมือนอย่างที่เรามีชัยชนะแล้วและได้นั่งกับพระบิดาของเราบนพระที่นั่งของพระองค์ใครมีหูก็ให้ฟังข้อความที่พระวิญญาณได้ตรัสกับคริสตจักรทั้งหลายเอเมนพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะ